นี้มาอยู่ที่ Augusta มาได้ปลากัน นี่เป็น background พี่อ้อยพี่เจี๊ยบ <laughs> เออ เออโอ้สวัสดีครับวันนี้ตายายมาตลอด
เหรียญบาทไปสิ
ก็อย่างนี้นะ ที่เดินเดินเหรียญบาทก็ใช้ไม่ได้ เช้านี้สวัสดีครับตอนนี้เรามาพบกันอยู่ที่
Rottnest Island ครับ คนเยอะมากวันนี้เพราะว่าเป็นวัน Easter Sunday เนาะ
But a beautiful little part of the island.
พูดอะไรไหม อยู่ที่ Elizabeth Quay นะครับ ที่ Perth เอออากาศดี
แล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็เอ่อมา
ตอนนี้เราอยู่ที่ Fremantle เป็นวันสุดท้ายนะครับ
นี้ มาอยู่ที่ Augusta แล้วก็เป็นบริเวณนี้เขาเรียกว่า Blackwood River เป็นมาตกปลาแถวนี้แหละ วันนี้ก็เตรียมเบ็ดมา เดี๋ยวจะให้ยายตกไปด้วย นะ เขาได้เขาได้ปลากันเอออันนี้เป็น background พี่อ้อยพี่เจี๊ยบ <laughs> เออ เออจึงเลยจึงเลย ปลากระเบน โอ้โอ้สวัสดีครับวันนี้ตายายมาตลอด เออวันนี้ยังพาพาหลานพาพี่น้องมามาเที่ยวที่เอ่อ Augusta ตอนนี้เราอยู่ที่ประภาคาร เอ่อ Cape Leeuwin อ่าตอนนี้ปีเท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งแปดเก้าห้าไอ้ตรงนี้น่ะมันเป็นประภาคารที่สูงมากเลยนะ สูงที่สุดอ่ะที่เขาอ่านประวัติศาสตร์เขาบอกว่า
เดิน ขนาดยืนยังจะไม่อยู่เลยลมแรงมาก
มันสูง สูงที่สุดในออสเตรเลียแล้วล่ะ บรรยากาศที่นี่นะรับประกันได้ว่า ธรรมชาติแล้วก็ บรรยากาศดีลมแรงนะ อากาศใช้ได้เลยโลก อ่าบริเวณทะเลที่เห็นตรงนี้ มันเป็น มหาสมุทรอินเดีย Ocean Indian Ocean มาจบ มาบรรจบมาบรรจบกับไอ้ทะเลใต้หรือว่าไอ้ South South Ocean อ่า และที่สำคัญน่ะฤดูหนาวเนี่ย ปลาวาฬแต่ตอนนี้ยังไม่ยังหนาวไม่พอปลาวาฬมันยังไม่มา
ไม่ใช่เดือนหน้าเหรอ เดือนหน้า เดือนพฤษภา
เดือน เดือนหนึ่ง ถ้าใครมาก็มาแถวๆนี้นะ สำคัญเนี่ย สำคัญเนี่ย
ลมเย็นนะเนี่ย
ลมเย็นมาก
ลมเย็น เราเข้ามาอยู่ Lake Cave เป็นถ้ำที่สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู นะ โอเค ตามมา แค่นี้แหละ มาดูรอบๆได้ เห็นไหม ถ้ำ
เขาโยนเหรียญลงด้วยนะ เราโยนเหรียญบาทไปสิ
โยนทำไมอ่ะ ไม่โยนอ่ะ เราโยนเหรียญบาทเขาก็ใช้ไม่ได้คือเก่า อืม
มัน มันคือจำลองมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ อันนี้มันเป็นจำลอง โอเค ตรงบันได ไปตรงนี้จะได้เยอะเลย เอ่อ ตรงนี้มาตรงไหนเนี่ย ตรงนี้คืออะไร Lake Lake Cave อืม อันนี้สวยนะ สวยไหม ลองดูดิ ยายจะลงไปอีกนะ
ไป ลงไป ลงไปตรงนั้น ไม่ต้องลงไปสุด
เออ เราก็ทำตรงนั้นนะ
สวย
เฮ้ย ตรงนั้นน่าจะใช่ ใช่หมดเลย
ตอนนี้เราเดินมาที่เรามา ที่ Canal Rock ที่ Margaret River Western Australia นะครับ
เก่งไม่เก่งมาดูเอาหน่อย ลุงลังไว้ ดูดูดู ดูบนสะพาน ตอนเช้านี้สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอยู่ที่ Fremantle Prison เป็นเป็นคุกสมัยโบราณนะ แต่วันนี้ bye bye ไม่ให้เข้าไปอีกแล้ว <laughs> โอเคไม่ไม่ต้องเจอกันอีกต่อไปเลยนะ
นะวันนี้เรามีแผนเรามี plan ไปที่อื่น เราจะไป
เราไม่ไปที่อื่น เราไม่เข้าไป
เรานั่งเรือนั่งเรือไปเกาะ
ลึก
ก็เลยมาถ่ายรูปตอนเช้าๆที่ Fremantle Prison
ๆอ่าโอเค
ตอนนี้เรามาที่ Fremantle Market แต่มันน่าจะเช้าเกินไปเนาะ น่าจะยังไม่เปิด ทุกร้าน
ตลาด
ตลาดอะไร
จำไม่ได้แล้ว
Fremantle Market
Fremantle Market เขาก็เปิดกันเยอะแล้วนะ
นี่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  เปิด ตอนนี้อยู่ที่
ฟรี Fremantle Market ตอนนี้เรามาดูสินค้าโอ้ยขายหลากหลายเลย
อ่า อ่า
มีกาแฟ
ตอนนี้กำลังต้องการกาแฟ Long Black Long Black
Rottnest Island ครับ คนเยอะมากวันนี้เพราะว่าเป็นวัน Easter Sunday เนาะ คนเขาก็มาพักผ่อนจากรัฐอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะจากคน Western Australia คนต่างประเทศก็เยอะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ เราจะได้ไปทัวร์คันเอนะครับ
But a beautiful little part of the island. Look at those.
วันนี้เจอ dolphin ด้วยนะครับ
Absolutely amazing to see them.
ตั้งหลายตัว
In these bays, you're very safe and
ตอนนี้เรามาอยู่ West End ตรงนี้ก็วิวสวยเนาะ วันนี้ดูเหมือนจะไม่หนาว แต่ว่ามันก็ถ้ามีลมมันก็เย็นอยู่นะ เออ ต้องมีเสื้อคลุมมาด้วย ไหน bye bye พิตา อาหารอาหารเที่ยงกินอะไรง่ายๆ กินพายใช่ไหมอันนี้อันนี้คือ lobster lobster pie นะครับ แล้วก็จะมีพวก sausage roll อะไรอย่างเงี้ย
จริงลอง
here on the island
นี่บ้าน พักนะครับ
in all the accommodation actually, but Geordie Bay
ต้องจอง แปดเดือน ล่วงหน้านะ ถึงจะได้ ห้อง
more so. Each one of these units does have an ocean view, and they've also built a little general store out here, and they all
ลองบรรยากาศเรือ พูดอะไรไหมโอ้ยสวยจังเลย ทำไม มิสมิสวานิดาวันนี้สวยจังเลย ดูแสงแบบว่าลงตัวมาก
รู้จักมุมกล้อง <laughs>
ๆดูบรรยากาศกัปตันครุก กัปตันคุก ไม่ใช่กัปตันครุก
ตอนนี้เรา เราเดินทางมาจากไอ Fremantle มาทางเรือโดยเรือกัปตันคุก ตอนนี้เราจะเข้าเมือง Perth
ตอนนี้อยู่ที่ Elizabeth Quay นะครับที่ Perth เอออากาศดีเนาะพูดถึงวันเนี้ย
อากาศกำลังดี
แต่เริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่า
ทั้งวัน
คิว คิวแน่นทั้งวันเลยไป
ไปเกาะ
ไปเกาะ Rottnest ขึ้นเรือไปเกาะไปกลับเนาะแล้วก็ขึ้นเรือมา ที่ Perth มาเดินดูเมืองตอนพลบค่ำแล้วก็จะหาอาหารกิน แถวนี้แหละ เออแล้วเดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับ
เสร็จแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับไป
พักผ่อน
Fremantle นะ
อ่า ส่วนโปรแกรมพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไป อ่า ดู Botanical Garden กันอยู่นู่นเดี๋ยวพรุ่ง
อ่าเป็นสวนสาธารณะของที่นี่ละนะ
เออแล้วก็บินกลับ
ไปดู
ไปเมลเบิร์น
เมลเบิร์นเมลเบิร์น
ตอนเย็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ อ่า โอเคครับ เขาใช้ผ้านะ อืมห้ามจับนะ ว่าทำง่ายๆ วันนี้มามากินอาหารเย็นกับยาย เออเยอะแยะเลยมีมี lobster นะ มี abalone เนี่ยเป็นหอยยักษ์ เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะบอกที่ไหนแล้วก็น้ำมีปลาด้วย มีหอยแมงภู่แล้วก็มี oyster oyster นี่อันนี้ผมชอบ นะมีมัน มีปลาแล้วก็ ไอ้พวกนี้พวกเอ่อปลา
อ่ะแม่ไปเต้นด้วยสิ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fremantle เป็นวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะออกเดินทางละ ตรงที่เห็นข้างหลังก็คือเป็นชายหาดของเมือง Fremantle เขาเรียก Bathurst
ช่วงเช้า ช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าเนาะ
Bathurst Beach อะไรนะ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าคนไม่ค่อยมี วันนี้อากาศดูท่าจะร้อนนะ
ดี อืม
เออ ตอนกลางวันขนาดตอนเช้าอากาศยังอุ่นอยู่เลย
อืม
เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆ
ทะเลสวยสวยน้ำทะเลดูสีมรกตใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกสีมรกต
ใช่มั้ง
นะ
เอ้าอย่าเพิ่ง เป็นวิดีโอ
เออตอนนี้ยายอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่สนามบินเมือง Perth ค่ะกำลังจะบินไปเมลเบิร์น
อืมโอเค
อ่าไปพักที่บ้านลูกแล้วทีนี้
โอเค เยี่ยม
กำลังจะเดินไป gate
เวลาเขาบอกว่าให้แสกไปเอ่อแบงคอกอะไรนะ
ตอนนี้อยู่ที่สนามบิน Perth นะครับกำลังจะบินต่อไป
อืม อืม
เมลเบิร์นใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งเนาะ
สามชั่วโมงครึ่งนะหลับอย่างเดียว
สามชั่วโมงครึ่งก็แป๊บเดียวไม่นานเท่าไหร่
อืม